ลูกค้าคนนั้นเขากินแล้วไม่จ่ายครับเขาคิดจะชักดาบ
วันนี้ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาจริงๆอ่ะ งั้น ไว้ครั้งหน้านะ
เออเตเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยดิ เดี๋ยวมานะ
พี่ครับ ค่าอาหาร1,200ครับ
เดี๋ยววันผมมาจ่าย
เพื่อนพี่ขับรถออกไปแล้วนะครับ ค่าอาหาร1,200ครับ
นี่มึง
เกิดอะไรขึ้น
ลูกค้าคนนั้นเขากินแล้วไม่จ่ายครับเขาคิดจะชักดาบ
ตี ไม่เจอกันตั้งนานเลย
ไม่
นี่เพื่อนฉันเอง วันนี้ก็ถือว่าเลี้ยงเขาแล้วกัน
ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะวันนี้ฉันลืมเอาเงินมา
ไม่เป็นไร ไว้วันหลังมากินอีกนะ
อืม ไม่ วันนี้พาเพื่อนมาคนหนึ่งนะ
อืม ตามสบายเลยนะ
น้องๆ เอากุ้งเผาปลาเผาหมึกเผามาอย่างละ2 โล
สี เราสั่งเยอะไปหรือเปล่า เรามากันแค่สองคนเองนะ
ไม่เป็นไร อยากกินอะไรก็สั่งเลย เพราะเจ้าของร้านเป็นเพื่อนฉันเอง
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ น้องคะ งั้นเอากุ้งแช่น้ำปลากับปูผัดผงกะหรี่มาเพิ่มด้วยนะคะ
น้ำได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
ไปงั้นไปกันดีกว่า เอาเลยครับ
ตี อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มมาก
วันนี้ฉันลดให้ตี 20%นะ ทั้งหมด
มาลดอะไรกันล่ะ คนรู้จักกันไม่ต้องเก็บเงินหรอก เออ วันนี้ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาจริงๆอ่ะ งั้นไว้ครั้งหน้านะ
ได้ ครั้งหน้าก็ได้
ครั้งหน้านะ งั้นฉันไปก่อนนะ วันนี้อยากกินอะไรสั่งเลยนะ
คุณไมค์ครับ เพื่อนคุณไมค์ใหม่แล้วครับ
ไม่เป็นไร วันนี้ถ้ามันอยากจะกินอะไร ก็ให้มันสั่งเลยนะ
พี่ตี พี่แน่ใจนะพี่ว่าวันนี้พี่จะเลี้ยงอ่ะ
เออ สั่งของมึงไป ไม่ต้องห่วง เจ้าของร้านเนี้ยเป็นเพื่อนกูเอง
งั้นผมเอากุ้งชุบแป้งทอดกับยำแซลมอนนะครับ
ตี ถ้างั้นกูขอเป็นขาหมูเยอรมันแล้วกันนะ
ผมเอาปูม้าผัดผงกะหรี่แล้วกัน
เอ้ย อิ่มกันหรือยัง จะสั่งอะไรกันเพิ่มไหม
ผมไม่ไหวแล้วพี่ มื้อนี้สุดยอดจริงๆเลย
ใช่ตี มากับตีนี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะ
<coughs>
นี่ไงเจ้าของร้าน เพื่อนฉันเอง งั้น เดี๋ยวพวกมึงนั่งกันไปก่อนนะ เดี๋ยวกูไปคุยกับเพื่อนก่อน เดี๋ยวมา ไม่ เดี๋ยวเธอเอาผลไม้ไปเสิร์ฟหน่อยนะ
ได้ แต่เธอต้องเช็คบิลก่อน
อะไรนะ เช็คบิล แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ ข้าวแค่มื้อเดียวอ่ะ เธอยังจะเก็บเงินอีกเหรอ
ข้าวมื้อเดียว
อืม
ค่าเช่าร้าน เธอจ่ายเหรอ เงินเดือนพนักงาน เธอออกให้เหรอ เธอเป็นแค่เพื่อนสมัยประถม เธอคิดว่าฉันเป็นแม่เธอเหรอ ถึงได้ให้ฉันมาเลี้ยงอ่ะ
เออ วันนี้ฉันไม่ได้เอากระเป๋าเงินมาจริงๆอ่ะ ครั้งหน้านะ ครั้งหน้าฉันจะจ่าย
ครั้งหน้า ได้ งั้นฉันไปเก็บกับเพื่อนเธอก็แล้วกัน
ไม่ นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ ใจเย็นๆก่อนสิ เอางี้ ขอแค่วันเนี้ย ถ้าเธอไม่หักหน้าฉัน เธอจะให้ฉันทำอะไรอ่ะ ฉันยอมทุกอย่างเลย
เธอยอมทุกอย่าง
จริงๆ ขอแค่เธอพูดมา ฉันทำได้ทุกอย่างเลย
ล้างดีๆ ล้างให้มันสะอาด อย่าให้มีเด็ดคราบนะ เอาให้หมด ล้างให้สะอาดๆตรงนี้ด้วย
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Book Hotel by Easty ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ครับ
ครับ สามารถสำรองห้องพักได้ตามที่อยู่ข้างล่างและเบอร์โทรได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์
เพจสีเขียวของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย